จากเรื่องราวของสาวดิวอริสรานะคะที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงในสังคมตอนนี้จากการที่ไปยืมของของมาดามเมนี่หรือว่าไฮโซเมนี่เป็นมูลค่ากว่า 62 ล้านบาทนะคะจนมีการออกมาแฉถึงเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าตอนนี้ค่ะก็ยังคงเป็นที่ติดตามอยู่ว่าเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าทางฝั่งของมาดามเมนี่เองนะคะก็ทยอยได้รับของคืนแล้วแต่ในส่วนของการแจ้งความเนี่ยอันนี้ทางทนายก็บอกว่ายังไม่ได้ถอนแจ้งความนะคะเพราะว่ายังได้รับของทั้งหมดเนี่ยมาไม่ครบก่อนหน้านี้นะคะมาดามเมนี่เองเนี่ยก็บอกว่าถ้าได้ของครบเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะถอนแจ้งความแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะล่าสุดในรายการแฉค่ะที่มีพี่มดดำเอมี่มรกตแล้วก็พี่น็อตวรฤทธิ์เนี่ยเป็นพิธีกรนะคะก็มีบางช่วงบางตอนค่ะที่แน่นอนว่าต้องมีการพูดถึงเรื่องของดิวอริสรานะคะซึ่งเอมี่มรกตเองเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของแทมซึ่งเป็นคนกลางที่ประสานให้ดิวมายืมเงินจากซุงสตาวินนั่นเองล่ะค่ะเอมี่นะคะก็ได้มีการเล่าว่าแทมกับดิวเป็นเพื่อนกันแทมกับฉันก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันก็รู้หลายๆเรื่องมาจากแทมสำหรับเรื่องเพชรนะคะที่บอกว่าปลอมเอมี่บอกว่าจริงๆเนี่ยก็รู้กันมานานแล้วว่ามันไม่ได้เป็นของจริงที่ทราบเพราะว่าเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญเขาตรวจสอบเขาเอาไปตรวจสอบเองฉันก็เคยเห็นแล้วเม็ดใหญ่แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ดูเองไม่เป็นแต่ก็แค่รู้สึกว่ามันไม่วาวมันดูมัวมัวและก็ยังได้เผยต่อนะคะว่าขอพูดในฐานะเพื่อนนะช่วงหนึ่งเนี่ยเพื่อนเราอาจจะรู้สึกว่าเขามีความกดดันเพราะเขาเป็นคนกลางเขาเครียดเพราะเขาเป็นคนที่คอนเน็กทั้งสองคนนี้ส่วนเงินของซุงเนี่ยได้แล้วแต่ยังเหลือของแทมที่มีบางส่วนที่ได้คืนแต่ก็ยังได้ไม่ครบอันนี้ก็เป็นทางฝั่งของพี่เอมมี่นะคะที่มีการเล่าถึงเรื่องนี้แต่การเล่าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าไม่ได้อยากเล่าขนาดนั้นเพราะว่าทางพี่มดดำก็เหมือนให้เจ้าตัวนะคะพูดในสิ่งที่รู้มาในรายการนั่นเองงานนี้ค่ะหลังจากที่รายการเทปนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไปค่ะทางด้านชาวเน็ตหลายๆคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีบางส่วนค่ะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ว่าหลายๆคนเนี่ยเหมือนรอซ้ำเติมดิวยังไงอย่างนั้นนะคะอย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าตอนนี้คือสงสารดิวมากนะเพื่อนในวงการดูคบไม่ได้เลยตอนนี้ก็เริ่มเป็นกำลังใจให้ดิวละพอแล้วก็ได้มั้งเหลือที่ให้นางทำมาหากินบ้างตอนนี้สังคมก็ลงโทษนางแล้วทำไมมีแต่ข่าวซ้ำเติมนางคนเราก็มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดาหยุดซ้ำเติมกันได้แล้วคนเราผิดพลาดกันได้ปล่อยให้เขามีพื้นที่หากินบ้างเถอะบางก็คอมเมนต์นะคะว่าตอนเขามีพูดอีกแบบนะตอนออกรายการตอนนี้ซ้ำเติมเขาซะเหลือเกินคนเราผิดพลาดกันได้ไม่น่าต้องซ้ำเติมอะไรกันเลยทำไมต้องพูดไปขำไปหัวเราะเขาขนาดนั้นเขาไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ เริ่มเยอะพอเธอะอย่าซ้ำเติมเขาอีกเลย ตอนเขาไม่ล้มทำไมไม่พูด นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ จากบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยถึงเรื่องนี้ ในขณะที่บางส่วนค่ะก็มองว่าคอมเมนต์ปกป้องดิวก็เยอะดูแปลกๆนะคะ ผู้เสียหายเขายังไม่ได้ของคืนเลย อันนี้ทำไมต้องมาปกป้องขนาดนี้ด้วย บางก็มองว่าดาราอยู่ในสื่อนะคะ ก็เหมือนเป็นดาบสองคม ถ้าใช้ชีวิตดีก็มีแต่คนชื่นชม ถ้าพลาดมาก็โดนเละจะต้องระวังมากจริงๆค่ะ ด้านชาวเน็ตรายนี้ก็บอกว่าไม่เข้าข้าง แต่ก็ไม่ซ้ำเติมค่ะ เอาเป็นว่าในส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องมารอติดตามไปพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวยังไง Bright Ent ของเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ทราบกันนะคะ